นะตู้โต๊ะสัก ทุกท่านนะครับ สมันตา จักรวาเลสุอัตตาทันตุเทวตาสัต
เสร็จแล้วก็ต้มไก่
มุนิราชา ทุกท่านนะครับ สมันตา จักรวาเลสุอัตตาทันตุเทวตาสัต
เสร็จแล้วก็ต้มไก่
มุนิราชาสุ อนันตัญญโนโลกุตตโมทั้ง
ายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะนาเวระมณีสิกขาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
วิมาเน ทิเตระเทจะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง
สัจจสิปัญญาวินัยโยจะสุสิเกโตสุภาสิตาจยาวัจจยตัมมังคลังอุตตมังมาตาปิตุโอปทานังพุทธาทาราสะสังฆโหอนาคุราจักรสังตุติจักตัญโยตะกะเลนะธัมมัสสวนังเอตัม
โสชยมังคะเลอัมปลาจิตัมปัลลังเกติเสปันตวิโภคะเล เสเกโนสมโมโตจันเทปันตากิเลสัพเพพุทธาวลปัตตา
ขิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะระ
ภวะตตารโยสุขีกายุโก
ตอกได้ โปรยครับ ทุกคนก็เลยหน่อยต้องมีส่วนร่วมครับ เชิญเลย เชิญเลย อ่ะ เชิญมีส่วนร่วมโปรย
อ่ะ เชิญ
อ้าว
มา พวกเขา
ใครมีสร้อยทองก็ใส่ได้เลย